ในทุกที่ทำงานน่ะ มันไม่ต่างอะไรจากพวกโรงละครหรอก เพราะว่าดราม่าต่างๆเกิดขึ้นตลอดเวลาหนักเบาแล้วแต่องค์กร เพียงแต่ว่า อย่าลืมนะ ในแต่ละ องค์กรแต่ละที่ทำงานที่เราไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่การไปทำงานและกลับบ้านเฉยๆ ทุกที่มันแฝงไปด้วยความทะเยอทะยานของบางคนที่ต้องการจะโตขึ้นได้เงินเยอะขึ้น ได้ตำแหน่งสูงขึ้นหรือว่าการได้เป็นลูกรักของผู้บริหารทั้งหลายแหล่ อันเนี้ยอย่าลืมเราไปทำงาน ด้วย บรรยากาศรอบข้างแบบนี้นี่แหละ ฉะนั้นน่ะ เราคงจะไปทำงานแบบใสๆต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะหนึ่งคือเราต้องรู้ทันคน พยายามมองคนให้ออกว่าไอ้คนที่เราทำงานอยู่ด้วยเนี่ยเพื่อนร่วมงานณปัจจุบันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นยังไง หน้าไหว้หลังหลอก ข้างหน้ายิ้มข้างหลังแทงยับ นี่แหละ อย่าคิดว่าเราไปเพื่อทำงานจบแล้วกลับบ้าน เชื่อดิชีวิตมันไม่สงบสุขแค่นั้นหรอก หลายๆคนคิดยังไงพี่เคยพูดแบบนี้ไปในหลายๆคลิปแล้วแต่พี่เชื่อว่าอยากจะเตือนหลายๆคนอีกเพราะว่าปัจจุบันมันจะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆจากละครธรรมดามันจะกลายเป็นละครบรอดเวย์ซึ่งดราม่าจะหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นอย่าใสเกินไปในการใช้ชีวิต